ยอมรับว่าวันแรกที่ได้ยินว่าเฮ้ยทอยตกลงตอบรับมาพูดคุยกับเราแล้วเนี่ย ผมตกใจเหมือนกันนะฮะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเข้าใจได้ว่าจริงๆทอยก็ไม่ใช่คนที่ให้สัมภาษณ์บ่อยแหละแล้วก็ ดูเหมือนไม่ใช่คนพูดเก่ง
อืม
เรารู้สึกว่าเราเป็นอย่างนั้นไหม เราเป็นคนพูดไม่เก่งไหม
ผมรู้สึกพูดพูดบางเรื่องบางเรื่องพูดพูดรู้ว่าจะพูดอะไรแต่บางเรื่องก็ไม่รู้
อ่า เรื่องเรื่องอะไรที่เรารู้เรื่องอะไรที่เราไม่รู้ว่าไง
ต้อง น่าจะเป็นแบบเพลงอะไรเงี้ยแบบหรือไม่ก็เขาเรียกอะไรอะ อะไรที่มันเป็น สัจธรรมมากๆแบบ เรื่องที่ มัน คุยง่าย <laughs> ผมไม่รู้อะ แบบพอจะนึกออกว่าแบบ เหมือนเรื่องเหมือนที่มัน abstract มากๆอะ
อืมอืม
เออผมอยากอยากคุยผมอยากให้มันเกิดภาพ ชอบ
กลายเป็นว่าอยากคุยเรื่องที่มัน abstract
ใช่ครับ
หมายถึงว่าเรื่องที่มันต้องอธิบายความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่ผมว่าทุกครั้งที่แบบเจอคนที่แบบเหมือนคุยเรื่องนั้นด้วยกันผมว่ามันแบบ
อ่า
มันเกิดภาพ
โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูว่าวันนี้ มันเราจะเจอเรื่องที่เกิดภาพร่วมกันหรือเปล่า มามาช่วยกันนะโอเค ชีวิตที่ปกติธรรมดาของทอยเนี่ยงั้นเอาแบบ เอาแบบชีวิตที่เลือกได้แล้วกันแบบไหนที่คุณชอบครับ ชอบแบบอยู่ในห้องเล่นเกม
ครับ
อ่านหนังสือหรือออกไปพบปะผู้คนเยอะๆอะไรอะไรคือสิ่งที่ทอยชอบ
ผมเลือกมาแล้วล่ะเหมือนก่อนก่อนที่จะมีโควิดอะมัน ช่วงนั้นเป็น สองปีที่แล้วผมจำเดือนไม่ได้แต่ว่า
อืมอืม ครับ
เออมันมีจุดหนึ่งที่มันเหมือนมันคิดอะไรไม่ออกเลยอะคิดเพลงคิดอะไรไม่ออกเลยซึ่งแบบ
อืมอืม
ก็เลยขอ ที่ Water Duck ขอที่ค่ายแบบ
ครับ
ขอผมพักก่อนสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ซึ่งการพักของทอยก็คืออยู่ที่ห้อง
อยู่ที่ห้องผมไม่ลงไปไหนเลยใช่ครับ
หมายถึงว่าไม่ออกจากห้องเลย
ไม่ออกจากห้องครับ
เป็นเวลานานแค่ไหนครับ
น่ะคือแต่มันมีมีงานด่วนหรืออะไรเข้ามาก็
ก็ไป
ใช่แต่ผมไม่สนใจอะไรนอกจาก เข้าบ้านแล้วขึ้นชั้นห้องผมอยู่ชั้นสามขึ้นชั้นสาม
ครับ อืม
เล่นเกมปิดไฟ <laughs> แบบ แค่นั้น
นั่งเล่นเกมทั้งวัน
ใช่ครับ
พูดได้ว่าทั้งวันอย่างนั้นเลยป่ะ
ทั้งวันทั้งวัน
ไม่ทำอย่างอื่นเลยหิวก็กินข้าว
ใช่ใช่ เหมือนผมเพิ่งรู้ว่าย่าผมตายอ่ะ ย่าย่าใบหญ้า
อ๋ออ๋อตกใจ
ต้นต้นหญ้าต้นหญ้า
ครับครับ
ใช่คือเหมือนแบบอย่างที่บอกคือหญ้ามันอยู่ชั้นสอง
ครับ
ผมเดินขึ้นไปชั้นสามเลย
อืม
คือผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคือสมมติ <laughs> มีโจรมาขโมยก็คง
ก็คงไม่รู้
ก็คงไม่รู้ ก็คือแบบแต่มัน happy มากนะผมรู้สึกแบบ มันเงียบมากเลย
อืม อืม
มันมันเงียบมากเลย
มีวูบหนึ่งบ้างไหมว่าแบบไม่ออกมาแล้วว่าติดใจมากชีวิตแบบนี้มันช่างดีเหลือเกินไม่กลับมาอีกแล้ว
มีมี
ไม่ใช่ และ และอะไรมันทำให้เปลี่ยนใจ
ผมไม่รู้เลยผมเคยเจอความสุขไหม ถ้าเอาจริงๆแล้วใช่
อืม